สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้
เป็นวันที่10
เป็นวันที่7แล้วค่ะ
15
15แล้วเจอวันนี้นะคะเราไปซื้อของกันค่ะ
ไปเลย
แม่
เดี๋ยวอย่าวิ่งดิ จริงๆป๊าป๊าจะไม่ถ่ายแล้วครับวันนี้ตอนเช้าแต่ว่าเรา บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆวันนี้ เพื่อนๆดูดิครับ หมอกลงเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อวานอ่ะ ฝนตกแล้วไฟดับเช้ามาวันนี้เลยหมอกลงครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่ง เป็นตลาดนัดเหมือนกับตลาดทะเลหอยเพื่อนๆแต่ว่า บรรยากาศก็แตกต่างกันเล็กน้อยป๊าป๊าคิดว่าจะไม่ถ่ายแล้วแต่ว่า อันไหนๆก็มาแล้วถ่ายดีกว่านี่เพื่อนๆเดี๋ยวช่วงสายวันนี้ กิจกรรมของเราลันก็คืองมหอยขมเพื่อนๆเดี๋ยวป๊าป๊าจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกัน
อะไรนะ
นี่เอาอีกแล้ว เจอของมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งไม่ได้คนเนี้ย เป็นอะไร ไป นี่เพื่อน ตลาดนี้จะเป็นแบบว่าเป็นสัดเป็นส่วนกว่าตลาดโน้นเพื่อนๆ แต่ว่าผลิตภัณฑ์สินค้าก็คือของบ้านๆเหมือนกันเพื่อนๆนี่ เยอะแยะเต็มไปหมด เหมือนเดิมเดินไม่สนโลกเลยนี่ อุ้ยสุนัขตัวนี้น่ารักจัง สุนัขตัวนี้น่ารักมาก ขนฟูอ่ะไม่เหมือนหมาบ้านๆทั่วไป ไปนู่นแล้วเพื่อน อ้าวหายอยู่ไหนวะ ให้ดูเหรอ ทำไมอ่ะ สุนัขมันทำไม มันมีอะไรพิเศษเหรอ
ป้าหัวเราะอยู่ตายเลย
สุนัขมันนอนอะไรตรงนี้ดูสุนัขนี่สุนัขตัวเนี้ยไม่ดุ เพื่อนๆมาดูตรงนี้เพื่อนๆโอ้ยนี่เห็นไหมหมอกลงเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยเย็นสบาย
ผู้ฟ้าแปล
ปลาตัวนี้มันปากแหลมอ่ะเนี่ย
ปลาทงโล40เลยจ้า
ปลาโทงไอหวีรู้จักเปล่า
มีปลาสางหาปลาอะไรดีคะ
นี่ครับปลาทะเลสดๆอีกแล้ว พฤติกรรมการ walking มีสุนัขอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ทำไมเราต้องจอดทุกครั้งที่เราเจอสุนัขด้วยอ่ะ ตามหายายหายไปแล้วด้วยวิ่งมั่วตัวเลยละลัน เบียร์ขนมอ่ะ นี่ขนมอุ้ยขนมแบบเป็นเรนโบว์เลยอ่ะ ขนมชั้นเป็นเรนโบว์ นี่ครับเพื่อนๆขนมไทยเพื่อนๆขนมไทย นี่ ชิ้นละ5 บาทชิ้นละ5 บาทเต็มเลย นี่ ละลันเลือกซื้อขนมเพื่อนๆมีการซื้อของให้นายจ้อยให้ตัวเองแล้วว่าไม่ให้ป๊าป๊าบ้างเลยอ่ะ
ป๋า
ไม่เอาไม่เอาป๊าไม่เอา นี่ครับเพื่อนๆนี่ มาพัตตาอย่างนี้ทุกทีเลยนี่ครับเพื่อนๆยายซื้อกบตัวนั้นเพื่อนๆนี่ ยายบอกยายชอบกินกบ ยายนึกว่าป๊าป๊าไม่กินเพื่อนๆที่ไหนได้ป๊าป๊านี่แหละผู้พิชิตกบ
อะไรนะ
แม่ทำหน้าเคร่งเครียดของเพื่อนเลยดิ แม่เวลาลานนี่ชอบทำหน้าเครียดป๊าป๊าเลย ไม่ชอบให้เข้ามาในคลิปมาก เพราะแม่หน้าเหม็นตดตลอดเวลานี่เห็นไหม ปลา นี่ใหญ่เท่าขานะเพื่อนๆเนี่ยดูเพื่อนๆดูดิ ถ้าเทียบกับปลาชนิดอื่นเห็นไหม โหใหญ่มากเลยเพื่อน ที่บ้านเพื่อนๆราคานี้ถือว่าถูกหรือว่าแพงครับเพื่อนๆ โอ้นี่กะปิเคยคนใต้ ปลาแห้ง นี่ครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันครับเพื่อนๆเพราะว่า ของก็เหมือนกับตลาดโน้น แต่แค่ว่าเปลี่ยนสถานที่เฉยๆครับเพื่อนๆนี่ แต่คนนี้มันทุกที่นี่ นี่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 เป็นไงล่ะ คึกคักจังเลยเพื่อน
สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่เรากำลังไปเส้นทาง adventure อีกแล้วนะคะวันนี้ เราจะไป หา พาน้องรันไปหางมหอยกัน น้องรันไปละ ไปดูเส้นทางนะคะ โอ้โห เป็นภูเขา เป็นต้นปาล์ม วันนี้เราจะสละรถอีกไหมคะ ป๊าป๊า
ไม่ วันนี้ถ้าฝนตกเดินกลับเลย
ขึ้นเขาอีกละ โอ้โห เขาลืมไป ค่ะ เราผ่านดูเส้นทางนะคะเราผ่านสวนเยอะมากโอ้ผลไม้
ตรงทางโหดๆแม่ก็ไม่ถ่ายเพื่อนๆมาถ่ายตรงที่มันไม่มีอะไร
ต้นไม้ <laughs> แม่ก็ลุ้น แม่ก็ลุ้นนี่เรามาถึงจ้อยกับลานลานแล้วไปกันต่อเลย
ลาลันก็เป็นโรคไม่ยอมขึ้นรถยนต์เลย
น้องลานลานแบบ ช
ชอบเลย
อบมาก ชอบ adventure โอ้โหขี่แต่มอเตอร์ไซค์กันนะจ้อยตัวดำปีเลยค่ะตอนนี้ โอ้โหทุเรียนสวยมากดูดีเพื่อนๆโอ้โหนี่สวนทุเรียนมีหมาก อันนี้ก็เป็นผลไม้เหมือนกันนะคะ โอ้เรามาถึงละ เรามาถึง โอ้มี แอ่งเก็บน้ำ
เพื่อนๆนี่คือป่านะมันไม่ใช่ที่คนมนุษย์ธรรมดาจะมานะเพื่อนๆหมายลับโคตรๆนะ แล้วนี่ถ้าป๊าป๊ารู้ว่าเส้นทางเป็นแบบนี้ป๊าป๊าจะเอามอเตอร์ไซค์มานะเนี่ย น้าจ้อยแบบ ไม่มีรีวิวต้นเส้นทางให้เลยเพื่อนๆแต่มาแล้วนะแล้วก็ต้องลง
โอ้โห มีเรือแล้ว
ลึกไหมเนี่ย
โคนาหอยนะคะ อ๋อ นี่มาหาในสวนกัน
นี้ไม่เอาใช่ไหม
ตัวเล็ก
น่าจะเอาแว่นมาด้วยนะ ไม่ใส่รองเท้าไหม ไม่ ดำใส่รองเท้าไม่ได้ ตอนนี้เรายังไม่ได้หาหอยเลยสักตัวเดียว งัดรองเท้าออกมาจากโคลน เดี๋ยวป๊าป๊าจะรีวิวผลงานให้ดูอีกทีเพื่อนๆ ตากล้องลงมาไม่ได้แล้วเพื่อนๆ
คนหาหอยนะฮะดูนะฮะโอ้โห
ตัวมัน
ทำไม บีบีสนุกไหมคะ
สนุก
โอ้โห บีบีเชียร์ไหม บีบีเชียร์ไหม บีบีอยากให้ได้เยอะๆไหม ให้บีอยากลงไปหาด้วยไหม
ยายต้องดีใจแน่
โอ้โห นี่คือหอยเชอรี่นะคะโอ้โหไข่ของมัน ตอนนี้ปลาไปไกลๆแล้วนะคะ น้ำลึกมากโอ้ ซูมมาซูม ก็คุยกันว่ายังไงเนี่ย ปลาว่ายน้ำข้ามไป ตอนนี้น้องรันรันเรากำลังเชียร์ป๊าป๊าอยู่ลุ้นว่าป๊าป๊าจะได้
ไม่ได้จริง
ไม่จะได้หอยเยอะไหม น้องรันเริ่มงอแงแล้วเพราะน้องรันอยากลงด้วยแต่ป๊าป๊าไม่ยอมไม่ลงเพราะมันลึกมากนะคะมันอันตรายสำหรับเด็กๆป๊าป๊าบอกว่าให้หาให้ได้เยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าจะมารับรันรันไปด้วย นี่ ป๊าป๊า กับน้าจ้อยนะคะ น้าเด็กงอแงหน้างอนอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าเหมือนตูดลิงเลย นี่ ป๊าป๊ากำลังดำ ตีขาเอาตัวเองดำลงไปงมหอยแล้วนะคะ โอ้โห บูมาก
ป๊า
นี่ ไปเรือแล้วนะคะ น้าจ้อย มีลุงเจ้าของสวนมา ป๊าป๊านี่นะคะป๊าป๊าได้เยอะแล้ว ในไซก็มีปลานะคะ โอ้โห
ในอันนี้มีปลานิล ปลานิลประมาณนี้
โอ้โห
ป้าจะขโมยก็แกะยากเหลือเกิน
ของตาไม่ต้องขโมยหรอกเดี๋ยวแกก็เอาให้ แกบอกในนี้ มีปลานิลอยู่ประมาณ 6-7 ตัว นี่ ป๊าป๊ากำลัง งมหอยขมนะคะ ตอนนี้นะจ้อยกับคุณตา พายเรือไป อีกฝั่งหนึ่ง
2 3
ตาเอารถพ่วงข้างมาลันลันไม่สนใจแล้วหอย ตอนนี้กำลังว้าวกับรถพ่วง นะ
และ8 คน
บิวคิดว่าจะนั่งได้กี่คนคะเนี่ย
1 1 2
เด็กอีกหนึ่งเหรอคะ
คน
โอ้โหนี่ในสวนโอ้ลมดีมากเลยค่ะ นี่บ้านเราอยู่ตรงภูเขาฝั่งนู้นนะคะเนี่ยฝั่งนี้
ได้อีก
นั่งได้กี่คนคะสรุป8เหรอคะ โห บรรทุกได้เยอะมากเลยอ่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆป๊าป๊าหามาได้ประมาณเป็นกิโลแล้วเพื่อนๆป๊าป๊าจะสาธิตวิธีการหานี่ป๊าป๊าไม่เคยงมหอยมาก่อนนะ ป๊าป๊าค้นพบว่า ยายบอกให้มาเช้าๆ เพราะว่า มันจะอยู่ในมันชอบเย็นๆเนี่ยเห็นไหมป๊าป๊านั่งตรงนี้ก็เจอละ อันนี้
เบบีอยากลง
เปลือก นี่เพื่อน
เบบีอยากลง
มันชอบอยู่ในที่ร่มๆเพื่อนๆตอนพออากาศร้อนมันก็หนีไปที่เข้าไปเข้าในร่มเพื่อนๆเนี่ย
แม่เบบีอยากลง
มันอยู่ตรงเนี้ย ตรงร่มๆโอเคเดี๋ยวป้าจะลองยกกับดักของตานะครับตาบอกว่าในนี้มีปลาอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ย ตาก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าป้าลองยกดู โอ้โหเยอะแยะเลยเพื่อนๆหอย
โอ้โหหอยเยอะมาก
เอ้ยหอยมันเข้ามาได้ไงเป็นสิบ ตาเขาน่าจะกินเหมือนกันมั้งหอยเนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้หอยเชอรี่เป็นอาหารที่ทันสมัยไฮโซแล้ว ไม่มีนะครับ คุณหอยเดิน
ตรงโน้นนะป๊า ลองไปยกดูดิ โอ้โหนี่ฮะป้ากำลังจะ กู้ใส่ปลามีไหมคะ ไม่มีอันที่หนึ่ง อันที่สอง ไม่มี
ไม่รู้ตาเขาใส่เหยื่อไว้หรือเปล่า
โอ้
นี่ครับเพื่อนๆป๊าป๊า ให้ลาลันขับกลับก่อน อย่าตีนเขี่ยสิ เบบี ไม่เอา นิสัยไม่ดีเดี๋ยวเพื่อนๆเลียนแบบนี่ครับเพื่อนๆอันนี้ของป๊าป๊านี่ ของป๊าป๊านี่ก็คงสักเกือบโลของน้าจ้อยนี่จะมีหอยเชอรี่ผสมอยู่นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวป๊าป๊าจะแยกแล้วดูซิว่าใครได้เยอะกว่ากันแม่ นี่ครับเพื่อนๆผลงานนี่อันนี้ของน้าจ้อย เป็นโครงขี้โคลนเยอะอันนี้เนี่ย แล้วก็เยอะกว่าป๊าป๊าเนี่ยเพื่อนๆนี่ของป๊าป๊าของป๊าป๊าจะหล่อมากไม่ค่อยขี้โคลน
ป๊าป๊าไม่เห็นเลย
นี่นะผักบุ้งจากธรรมชาติล้วนๆแล้วก็นี่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
น้ำหนักรวมนี่น่าจะฟัก 2-3 โลอยู่นะครับเฉพาะหอยขมนะครับเพื่อนๆนี่เชอรี่นั่นหนักอยู่แล้วมีน้ำ
หอยเชอรี่อ่ะ
โอเค หอยโอ้ยโอ้ยแมงนี่เพื่อนๆเอ้ยคันเฉย นี่เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวทำเป็นแกงแล้วเดี๋ยวป้าป้าจะถ่ายแกงให้ดูเดี๋ยวรอเชฟก่อนเชฟไปแทงปลาเพื่อนๆนี่ คนนี้ไปไม่ได้เล่นโกรธ สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้หอยที่เราไปงมเมื่อวานเพื่อนๆ เราพร้อมแกงแล้ว นี่ป้าป้าแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่ฟาร์มตัวเนี้ย ที่ตลาดขายตัวจะประมาณนี้เพื่อนๆ แต่ที่ป้าป้ากับน้าจ้อยไปงมเมื่อวานคือฟาร์มตัวนี้ ซึ่งมันจะใหญ่มากเลยเพื่อนๆนี่ เพราะว่าเราไปงมเองเราเลือกขนาดได้เลยเพื่อนๆ นี่เห็นไหมใหญ่ไหมเพื่อนๆ ดูน้องฮันฮันถือนี่ น้องฮันฮันแบมือดิ ระวางในมือน้องฮันฮันดิ เพื่อนๆคิดว่ามันตัวใหญ่ไหมเพื่อนๆนี่เห็นไหม
ไม่ใหญ่
อยู่ในมือเด็ก5 ขวบ นี่
มันไม่ใหญ่
อันนี้คือเพื่อนๆจะเห็นหอยนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ เห็นอีกทีจะกลายเป็นแกง หอยขม ฝีมือยาย อร่อยไหม
แน่นอน
นี่ครับเพื่อนๆ นี่คือตอนจบของแกงหอย ที่ป๊าป๊าไปหามาเพื่อนๆนี่ ยายทำให้แล้วนี่น่ากินไหมเพื่อน โอ้โห กว่าจะได้กินแกงหอย ไปงม เอามารอ1 คืน แล้วก็ มาป๊าป๊ามาตัดจุกมันแล้วก็แกงอีกเพื่อน โอ้โห เนี่ยเขาขายในตลาดนะเพื่อนๆ โอ้โห กว่าจะได้กิน เบื้องหลังแกงหอย อร่อยเพื่อนๆ เป็นแกงที่ถ้าหาทำเองนี่ยากลำบาก บรรยากาศ ยามเช้า เดี๋ยวป้าจะกินแกงหอยแสนอร่อยแล้วล่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
อร่อย